เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Coma Recut กันใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะไปที่ห้องสมุดชั้น 4 นะครับ อันนี้ป่ะนะ ไม่ใช่ โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยอาจารย์ วิ่งอย่างเดียวเท่านั้น การแอบไม่ใช่ทางออกแล้วทีนี้ จานนี่วิ่งเร็วเหมือนกันนะ ไป เปิดมาก็วิ่งก่อนเลย โอเค มาตึกเหนือนะครับ ทีนี้ ไปที่ชั้น 4 โอเค เลย โอเค แล้วทีนี้ จดก่อน แล้วก็ ทีนี้มาโผล่อันนี้แล้ว ไป แล้วก็ไปชั้น 4 เปิดห้องลับ มา โอ้ ประตูลับเหรอเนี่ย ทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้เนี่ย ก็เห็นในอันนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ไป โอ้ ได้กลิ่นคาวเลือดแล้วก็กลิ่นอุจจาระด้วย กลิ่นพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย นั่นชุดเสื้อผ้าของอาจารย์ทรงสวมอยู่บนตัวหุ่นงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นตุ๊กตาวูดูอะไรสักอย่าง เธอเฉดใช้เจ้าสิ่งนี้ในการควบคุมสัตว์เลี้ยงของเธองั้นเหรอ แล้วทำไมยายนั่นถึงทำให้มีรูปลักษณ์เหมือนอาจารย์ฉันได้ล่ะ ฉันจำเจ้าสิ่งนี้ได้ มันคือจี้ห้อยคอที่ฉันพบเมื่อเช้านี้เอง โอ้ ใส่รูปภาพเด็กสาวที่มีอยู่ได้พอดีเลย ฉันเจอสิ่งนี้ใกล้ๆกับประตูโรงเรียนตอนที่รถพยาบาลขับออกไป เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าแทฮุนจะทำตกไว้ มาคิดดีๆแล้วฝันร้ายมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนที่ฉันเจอจี้ห้อยคอนี้ หรือว่ามันจะเป็นกุญแจที่เยซอนพูดถึงกันนะ เดี๋ยวนะแผ่นดินไหวเลยเนี่ย โรงเรียนกำลังจะพังลงมาเหรอ ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวในเกาหลีเลยเนี่ย ชิบหาย เธอมาอยู่ที่นี่เองเหรอ เรามาสรุปวิชาเรียนวันนี้กันดีกว่า ถอยไปนะอย่าโรคจิต เธอหนีไม่พ้นหรอกเด็กน้อย ไปหลบอยู่ข้างหลังฉัน เยซอน เธอมาได้ไงเนี่ย วิ่งกลับไปที่ที่เธอมาซะ เดี๋ยวนี้เลย แล้วเธอล่ะ ยังไม่รู้อีกเหรอว่าฉันดูแลตัวเองได้ ไปได้แล้ว ฉันทิ้งเธอไว้ ฉันไม่มีทางเลือก ตึกทั้งตึกกำลังถล่มลงมา ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยว เอ้าลงไม่ได้ เดี๋ยวนะ เราอยู่ชั้น3โอเคต้องกลับทางเดิม อะไร YS YS คืออะไร เอาเดี๋ยวไปไม่ได้ เธออยู่ไหน เธอมาเข้าเรียนสายแล้วนะที่รัก ไม่เอานะ โอเคดีนะกลับทางเดิมได้ อุ้ย ข่วนทำไม เอ้ยอะไรอะ เก็บได้ด้วย บันทึก สันติสุขพังทลายเธอแข็งแกร่งมากฉันโชคดีที่รอดจากการโจมตีครั้งสุดท้ายของเธอมาได้ เธอใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อฆ่าฉันแต่ฉันยังไม่ออกจากโลกนี้ไปตอนนี้หรอกก่อนอื่นจะต้องกลับมาที่นี่แน่นอนไม่ว่ายังไงก็ตามจะต้องยอมรับว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไป เธอคือปีศาจสาวแสนสวยของฉัน และเพราะเธอตื่นขึ้นมาแล้วฉันต้องหาเครื่องสังเวยกับเธอเพื่อตัวของเธอเองเซโฮนะครับ อะไรอะไม่แอบเอาตรงนี้ก็นี่เหรอ เปิดมองไม่เห็นอุ้ย เต็มไปหมด อ๋อนี่ชี้ให้ด้วยว่าเป็นทางนี้ นี่เหรอไม่ใช่ ไม่มีของที่ใช้งานได้ นี่อะไร อ๋ออันนี้เหมือนเดิม นี่ปะล็อกอยู่ ใช่ เอ้าถูกล็อกอยู่ ระบบล็อกล้มเหลวต้องรีบูตใหม่ เธออยู่ไหนจ๊ะ ไม่ เอาลงใต้ดินได้แล้วทีนี้ แอบปะโอเคที่แอบนะ เดี๋ยว เข้าทางนี้ นี่ปะ reboot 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 ปลดล็อกเรียบร้อย ฉันรู้นะว่าเธออยู่ที่นี่ รู้ก็รู้ไปสิ แต่หาเราให้เจอแล้วกัน ผมจะไม่ปริปากแม้แต่นิดเดียว ดูถูกนักวิ่งกันไปแล้ว โอ้โหไอ้นั่นหมดเดี๋ยว เอาละได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ ลืม โอ้เป็นรูป ไปไงอะ ต้องขึ้นไปไหนนี้ก่อนอ่ะ ไปไม่ได้ เดี๋ยว ไปชั้น3เหรอ บันไดบอกไปชั้น3ห้องอะไร 3E เฮ้ยเดี๋ยว เวรกรรม ลง โอ้โหเดี๋ยว ชิป เดี๋ยวมันล็อกแน่นมากเลยตอนนี้ มีที่ มีอุ้ยเฮ้ยล็อกได้ไง โอ้โห เอาแล้วนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น4แล้วนะครับ ก็คือ โอ้โห เจอปุ่ม save ไปทีนี่ save ไว้เผื่อเลยนะครับเพราะว่าชอบมีเหตุการณ์ที่แบบ ไม่ได้ชอบมีแหละคือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือผมเผลอ save ทับไปนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ คุณนักจดบันทึกนะครับก็คือเราจะเห็นเขาอยู่ที่ชั้น4ตอนคราวก่อนนะครับแต่ว่าเข้าไปหาไม่ได้โอเค นี้ก็มาคุยกับเขา นักจดบันทึกเหรอ เธอบอกให้ฉันหยุดเขียน เธอมารบกวนงานของฉันเสมอเลยนะ ให้ผมรู้นะว่า The Shade กำลังปรับแต่งโรงเรียนนี้ใหม่นะครับ เจ้าหมอนั่นอีกแล้วเหรอ ในทางกลับกันก็เป็นเวลาที่ดีที่พวกเราจะได้หนีนะครับ ยายนั่นน่ะไร้พลังที่นี่จัดการมันสิ ไม่มีทางหรอกผมจะหาทางหนี เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสัมผัสได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไป นายเปลี่ยนไป นายเป็นเจ้าของอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ ให้ดูไฟฉาย ให้ดูทำไม ฉันรู้สึกว่าเขาเริ่มพูดดีขึ้นแล้วฉันต้องพูดดีกับเขาด้วย งั้นก็ให้ดูจี้ห้อยคอ หมายถึงสิ่งนี้เหรอครับ เครื่องราง นายไปเจอมันที่ไหน ผมเจอจี้ห้อยคอของอาจารย์ทรงเมื่อเช้านี้ที่ประตูทางเข้าโรงเรียนตอนที่ผมตื่นขึ้นมาที่นี่จี้ห้อยคอนี่ก็หายไป แล้วก็เหลือแต่รูปนี้นะครับ ใช่แล้ว เครื่องรางจะเปลี่ยนไปเมื่อเราเดินทางข้ามมิติมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าชิ้นส่วนมันไม่ครบอะนะ แล้วทำไมคุณถึงเรียกมันว่าเครื่องรางล่ะครับ เจ้าสิ่งนี้มันมีพลังอำนาจมาก อย่าตัดสินแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของมันอาจจะได้มาจากการสืบทอดหรือได้รับจากเหตุการณ์ที่สำคัญ เหมือนกับ คุย recorder ของเดเชดแล้วครับ นายเรียนรู้ได้เร็วนี่ เธอมีประวัติเกี่ยวโยงกับมันอยู่ เครื่องรางเป็นสิ่งที่สร้างประตูทางเข้าเชื่อมต่อกับโลกของพวกเราขึ้นมา ยังไงก็ตาม ถ้ามันไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มันก็จะเสียสมดุลไป งั้นนั่นก็อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงมาติดอยู่ที่นี่ได้สินะ แต่คุณต้องพยายามที่จะออกจาก the coma โดยมีเครื่องรางแค่ส่วนเดียวแน่เลย ตอนนี้มันสมบูรณ์แล้ว นายเป็นเจ้าของสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ ตอนนี้เขาฟังฉันแล้ว แต่จะอีกนานแค่ไหนกันล่ะ เรื่องส่วนตัวไม่ ถามเรื่องเด็กผู้หญิงในภาพเหรอ โอเค คุณรู้หรือเปล่าว่าเด็กผู้หญิงในภาพนี้เป็นใครกันนะครับ ไหนดูซิ อ๋อ เธอนี่เอง เธอเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เรียกว่านักล่าผี ชอบสร้างปัญหาให้เสมอแหละนะ แต่ก็ไม่ได้เห็นเธอมาหลายปีแล้วล่ะ เหมือนเยซอนเลย งั้นแสดงว่านักล่าผีก็มีจริงอะสิ ใช่แล้ว พวกเขาชอบมารบกวนงานของฉันเสมอ ชอบมาจุ้นจ้านในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เด็กสาวคนนี้ต้องเป็นญาติห่างๆกับอาจารย์ทรงแน่เลย เด็กน้อย ที่นายต้องรู้ก็มีแค่เดอะเชดตามชื่อที่นายเรียกเธอ เกลียดกลุ่มนักล่าผีนี่มาก ต่างฝ่ายต่างเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่จำความได้แล้ว เอาดูเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็บางทีเดอะเชดอาจจะออกแบบให้สัตว์เลี้ยงของเธอ ให้เหมือนอาจารย์ทรงเพื่อแก้แค้นบรรพบุรุษของเธอสินะ ยังคุยได้อีกเหรอ ฉันว่าเขาสนใจฉันแล้วล่ะ ถามเรื่องเซวา ถามเรื่องเดอะเชด เดอะเชดเป็นใครหรือว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ นายกำลังทำให้ฉันเป็นบ้านะ นายอยู่ที่นี่มาตั้งนานและยังไม่รู้อีกเหรอว่าเฉดคืออะไร พวกมนุษย์อย่างพวกนายเป็นคนตั้งชื่อให้เองเลยนะเนี่ย เฮ้ย คือผมอะก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะแยะขนาดนั้น เปิดตาให้กว้างไว้สิ สิ่งที่นายกำลังถามถึงอยู่ใกล้ตัวนายมากๆเลยล่ะพ่อคนฉลาด เดี๋ยวก่อนนะ นายคือเฉดเหรอ กลุ่มนักล่าผีเรียกพวกเราว่าแบบนั้น พวกเราน่ะเกิดใน the coma นี่คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา ดินแดนแห่งความมืดมิด พวกเราเป็นทั้งผู้ดูแล ผู้แบบสถานที่ แล้วทำไมคุณถึงไม่ฆ่าผมงั้นเหรอ เด็กน้อย ที่จะตอบคำถามนาย ก็เพราะฉันไม่อยากให้นายโง่ต่อไปนะ ก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละ พวกเราสามารถเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ ฉันไม่อยากพูดแทนเด็กผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ แต่ฉันมั่นใจว่านายได้ทำอะไรสักอย่างให้เธอโกรธแล้วล่ะ ไม่มีทางนะผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย นายเข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญใช่ไหมล่ะเป็นฉันฉันก็โกรธนะเด็กน้อย ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ยังได้อีกเหรอ ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้เหมือนจะพอรู้แล้ว ฉันจะถามมีแค่คำถามเดียวแล้วจะไปละอ๋องั้นถามถึงวิธีออกจากที่นี่ คุณน่าจดบันทึกถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วครับว่าแต่ว่าผมจะออกจากที่นี่ได้ยังไง นายต้องมีนายก็มีกุญแจที่จะออกจากที่นี่แล้วนะ ขอโทษครับแต่ว่า ผมไม่ใช่คนที่เดินทางข้ามมิติบ่อยๆแต่ว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วย ถ้าอยากกลับไปที่ดินแดนของนายแล้วก็ให้กลับไปในที่ที่นายมาซะ ห้องเรียน E1 เหรอ 1E ที่ห้อยคอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ผิดเสียงโทษ ที่ห้อยคอจะนำทางนายกลับบ้านได้แต่ยังไงก็ตาม ป่าเอ้ยว่าแล้วต้องมีคำว่าแต่ ฟังนะเด็กน้อยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก การกลับไปห้อง 1E เป็นเรื่องง่ายแต่เมื่อนายข้ามผ่านจุดนั้นไปแล้ว นายต้องให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรดึงตัวนายไว้ ไม่งั้นนายจะได้หลับสบายตลอดไปที่นี่แน่ๆผมต้องหาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่มีอะไรหยุดผมได้อีกแล้ว ดูแลตัวเองดีๆล่ะเจ้าหนุ่มไปได้แล้ว งั้นเหรอ save ก่อน รู้สึกคุยยาวแล้ว save ได้หลายอันด้วย <laughs> เขียนหมดอะกระดานเขียนเต็มอะ โอเค งั้นก็ โอเคงั้นเราก็ โหเจอตัวทันทีเลยเหรอไปแล้ว โอเค ถึงห้องนี้ละโอ้โหมีของตุน ไม่มีตังค์เหรอ เฮ้ยเจอยาแก้พิษสุดยอด มีตังค์อยู่ 1,500 ซื้ออะไรดี ถ้าเรามี skill วิ่งเราจะไม่ค่อยโดนตีโอเคซื้อนี้แหละ หวานหมูหมดแล้วตังค์ทุกบาททุกอย่าง เจอผ้าพันแผล เยซอน <laughs> อย่างนี้เลยเยซอนดีออกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย กลุ่มที่น่ารังเกียจนั่นต้องส่งตัวเธอมาเพื่อทำลายแผนการฆ่าแน่เลยเหมือนก่อนหน้านี้ เธออยู่เบื้องหลังเจ้าเด็กนั่นแต่เป็นคนอยู่ที่นี่อันนี้เฉดคนนี้ เก็บอะไรดีเจอบันทึก ได้เขียนไว้ว่าได้กล่าวออกจาก the coma คนที่ต้องการออกจาก the coma ต้องกลับไปในที่ที่แต่ละคนมาซึ่งเป็นสถานที่ที่พลังของ the coma อ่อนแรงที่สุดทำให้หลบหนีออกไปได้ เมื่อไหร่ที่ฉันได้เครื่องรางสมบูรณ์จะได้เป็นอิสระแท็กซี่บันทึกโดยกลุ่มนักล่าผี อุ้ย โทรทัศน์กำลังเล่นวิดีโอแปลกๆมา Save หมดอะ save หมด save หมดทุกอย่าง save หมดเลย โอเคเราจะออกไปเผชิญหน้ากันแล้วนะครับ แล้ว map คือโอ้โหทางไปทางไหนอะ โอ้โหคือลงไม่ได้ติดแน่นอน โอ้โหแค่เห็น map ก็งงแล้วห้องน้ำเหรอน้ำเปิดไม่ได้ ไอ้ลูกศรนี่หลอกแน่ อ๋อยังดีโอเคตรงนี้แอบได้ ถ้าเกิดเราเจอปัญหาเราจะมาวิ่งไม่แอบตรงนี้นะครับ โอเค เราต้องเชื่อลูกศรดำนะครับลูกศรดำบ่อยขึ้น ลูกศรแดงนี่หรอกถ้าเราวิ่งเราจะโดนเจอตัวเร็วมากๆ อ๋อนึกว่าข่วน โอเคลูกศรดำก็ยังมาทางนี้นะ ค่อยๆนะครับโอเคไม่ต้องละ ลง ทางไหนไม่บอกอะไรกันเลย จะรู้ได้ยังไง อ๋อเขานี่เหรอ โอ้เห็นยากมาก ตู้ ผิดตู้ เวน อุ้ยจะเราโอ้โห ตีเรา โอ้จาน เกินไปเกินไปวิ่งตามติดตูดกันงี้เกินไป เกินไปจาน โอเคตีเข้าถูกห้องแล้วนะครับแต่ว่าเข้าผิดตู้เจนะ เจนะเจนะเจนะบอกใครบอกตัวเองโอเคตู้นี้ หายไปแล้ว เราวิ่งเร็วสินะ อุ้ย โหเอาอีกแล้ว นี่เหรอล็อกแน่นมากออกไปทางขวา เลือดเรายังไม่เต็ม โอ้ยแต่ว่าอันนี้มันฟูเลือดหนักมาก โอเคตอนนี้เราอยู่ห้องน้ำออกแล้วไปไหน แล้วให้ลง ลงแล้วไปซ้ายโอเค ค่อยๆเลยไม่อยากเจอตอนนี้ หลอกลวงชัดๆให้วิ่งเข้าตรงนั้น ไอ้ลูกศรแดง อย่ามาหลอกกัน อย่ามาหลอกกัน เฮ้ยลูกศรดำไปไหน นี่เหรอ อ๋อให้ขึ้น นี่เข้านี่ไปเลย เขายังไม่ได้บอกให้เข้า อุ้ย บ้าบอมาก ทีเดียวจอดเลยเหรอ โหแล้วแบบ มองเห็นยากมากอะเอาจริงลูกศร เดี๋ยวน่าจะเจอเร็วๆนี้แหละ นั่นไง ไปห้องเดิม ห้องเดิมห้องนี้ เนี่ยพอมาตรงนี้แล้วรอดเลยแต่คือ ไม่เข้าใจ ว่าแล้วจะให้ไปทางไหน ลงซ้ายเดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกัน เดินไปก็ ช้า ขึ้น ออกขึ้นเนี่ยแหละ จุดเซฟให้สักที่ไหม ไม่มีแล้วโอเค อ๋อนี่เข้าตู้นี้ เข้าตู้นี้อีก โอ้ไหนเนี่ย ใกล้แล้วออก ล็อกแน่นมาก อุ้ยเจอแล้ว อ๋อเจอสักที เยซอนเธอทำได้ นายแปลกใจเหรอ นายเจอกุญแจที่ตามหาได้ยังล่ะคู่หู เจอแล้วอยู่นี่ไงไม่รู้มาก่อนเลยว่าฉันมีส่วนหนึ่งของมันมาโดยตลอด The Coma มันมีการทำงานแปลกๆแบบนี้แหละรู้อะไรหรือเปล่า นายก็ไม่ได้สร้างปัญหามากเท่าไหร่นะ ไหนก็ตามตอนที่นายสำรวจไปทั่วโรงเรียน ฉันก็ไปเจออะไรมานิดหน่อย อะไรเหรอ รู้สึกว่าเตโฮน่ะจะใช้ the coma แห่งนี้ในการปกปิดเกรดแย่ๆของเขาโดยการสลับกับงานของนายมาโดยตลอดนะ เหมือนว่านายน่ะจะไม่ได้โง่อย่างที่ฉันคิดเอาไว้ อ้าวเดี๋ยว เตโฮ โง่จริง เห็นไหมล่ะเธอควรจะศรัทธาในตัวฉันมากกว่านี้นะ ยังไงก็ตามคงไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมเพราะฝันร้ายกำลังจะจบลง นายยังคิดว่าเป็นแค่ฝันอยู่เหรอ ทำไมไม่ลองเปิดประตูดูด้วยตาตัวเองล่ะ ไม่ต้องบอกซ้ำหรอกนะไว้เจอกันที่อีกฝั่งนะเยซอน ทุกๆคนต้องเดินผ่านประตูนั้นแค่คนเดียว ขอให้โชคดีนะยองโฮ เออ ฮะ ตื่นมา โอ้ยองโฮทำเสร็จแล้วเหรอ เมื่อคืนเขาสวดมนต์ประจำโรงเรียนเซวามาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะชอบมาเลยนักเรียนสาวผู้ชอบสรรเสริญทำไงได้ล่ะ เขาเป็นเด็กเรียนดีติด3อันดับสูงสุดของห้องพวกเรานะ การส่ง โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาดีๆมานานนะ ทำเสร็จเร็วจังเลยยองโฮไหนดูซิ ทำได้ดีนี่ ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ยผมสัญญาแล้วนะครับว่าจะพิสูจน์ให้ดู เยซอนนะครับ ใช่ค่ะหัวหน้า ถูกต้อง ไม่ใช่นะคะ สถานการณ์ตอนนี้มันเลวร้ายมากเลย เครื่องรางนะตกไปอยู่ในมือของเธอแล้ว ฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ฉันเพิ่งจะรู้ว่าเด็กที่เป็นต้นเหตุชื่อกิลเซโฮ จากการสืบสวนของฉันทำให้รู้ว่าเขามักจะเข้าไปใน the coma เพื่อทำอะไรบางอย่างบ่อยๆ ไม่ใช่ค่ะ เขารู้วิธีควบคุมเธอแล้ว ถึงจะทำไม่ได้ตลอดก็เถอะ น่าแปลกมากที่เขารอดมาได้นานขนาดนี้ แต่ก็ตาม พวกเราก็ได้ไม้เด็ดของพวกเรามาเหมือนกัน เป็นนักเรียนโรงเรียนเซฮวาอีกคนหนึ่งค่ะ ใช่ ที่นี่มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายเลยแหละ เขาชื่อยองโฮ เรื่องนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะ เดี๋ยวฉันกลับไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่ง เขาจะยังเป็นแค่มือใหม่ ฉันคิดว่า อนาคตของพวกเรา หมายถึงว่าฉันคิดว่าเขาเนี่ยจะเป็นอนาคตของพวกเราเลย ค่ะ ยืนยันแค่นี้นะคะ มินอา ยองโฮ ได้ยินเสียงฉันไหม นี่มินอานะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอนะ ได้โปรด เข้มแข็งเอาไว้ เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันนะ มันเป็นของเธอสินะ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะเก็บไว้ให้จนกว่าเธอจะตื่นขึ้นมานะ เยซอนก็มา อ้าว ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในห้องของยองโฮเหรอ เธอหน้าตาคุ้นๆนะ เธอคนนั้นรู้จักกับยองโฮเหรอ ตอนแรกเป็นแทฮุน ตอนนี้ก็เป็นยองโฮอีก พวกหมออธิบายไม่ได้เลยว่าทำไมเขาถึงอยู่ในการโคม่ากัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ บางอย่างไม่ถูกต้อง และฉันจะต้องรู้ให้ได้ โอ้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ The Coma Recut นะครับ ก็อาจจะดูแปลกๆนะครับ อาจจะดูแปลกๆที่ตอนช่วงท้ายเหมือน แบบว่า เหมือนผมจะ รู้ใช่ไหมว่าต้องเล่นยังไง ก็ ใช่ครับ คือยอมรับเลยว่าผมตอนช่วงที่ เคยดูเกมนี้ใหม่ๆนะครับ ก็คือ รู้สึกว่าเหมือนตอนจบเนี่ย มันจะมีตอนจบอีกแบบหนึ่งเนาะที่ยองโฮไม่ได้เป็นอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าอันนั้นน่ะ มันเหมือนตอนจบ Bad End หรือเปล่า ผมก็เลย เคยเข้าไปดูนะครับว่าตอนจบที่ถูกต้องเนี่ย คือจำได้ว่าเราต้องไปหาคุณนักเขียนก่อนนะครับ ก่อนที่เรานั้นจะสามารถออกจาก The Coma ได้ ทีนี้ ผมก็เลยพยายามไปหาคุณนักจดบันทึกให้ได้นะครับ และซึ่งพอทำได้แล้ว ก็ได้ตอนจบอย่างที่เห็นนะครับว่า ตอนแรกยองโฮก็เหมือนจะสามารถออกมาได้อย่างดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเหมือน เนื้อเรื่อง ที่จะต้องต่อกับภาค2เนี่ยก็คือยองโฮจะต้องติดอยู่ใน The Coma นะครับทำให้ นอนสลบไปก่อน นะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ ผมชอบสำรวจสิ่งต่างๆมากเลย แต่ก็ ต้องยอมรับว่า ไม่ชอบความรู้สึกที่ตัวเองเวลาเล่นเกมสยองขวัญเลย มันรู้สึกกดดันอยู่ตลอดเวลาที่ว่า ผมจะเจอจานทรงเดินมาสับเมื่อไหร่นะ และอีกอย่างแบบ เวลาเล่นเจอจานทรงทีไรก็ ส่วนใหญ่ก็จะโดนสับตายตลอดเลยนะครับ แบบ เลยไม่ชอบเลย ความรู้สึกที่ต้องเล่น อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ก็สนุกดี แต่ว่าบางอย่างในเกมนี้ก็มีหลายอย่างให้สำรวจนะครับ คือ มันมีหลายอย่างให้สำรวจเนื้อเรื่องของโรงเรียนหลายอย่างมาก แต่ว่าติดอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราเดินสำรวจเนี่ย ผมจะไม่ค่อยอยากเดินสำรวจเลย นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเป็นเพราะจานนะครับ บางทีก็อยากจะรีบๆไปทำภารกิจให้มันจบๆไป โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้า ชอบยังไงก็ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับใน เกม The Coma Recut นี้ก็ผมต้องขอหยุดลงไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละครับ ก็แล้วก็ขอบคุณคุณ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับ สวัสดีครับ